สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ A dusty trip กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตมาอีกแล้วฮะเป็น version หนึ่งจุดเก้า นะครับรอบนี้นะบอกเลยว่าโอ้โหโคตรเยอะฮะอัปเดตแบบเยอะมากๆอ่าแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปคลิปนี้เล่น Roblox นะครับแต่ว่าวันนี้มาเปิดคลิปกันที่ Discord กันหน่อยอย่างที่บอกไปนะฮะว่าเวอร์ชันนี้อัปเดตมาเยอะมากๆก็เลยต้องมาเปิดกันใน Discord นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างเลยละกันเนาะว่าเขามีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนี่นะครับอัปเดตรอบนี้เป็นอัปเดตที่ราบครับก็คือพื้นที่สีเขียวที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปแล้วล่ะทั้งในตัวอย่างและก็ใน YouTube ที่มีคนเขาเล่นกันเนาะมาที่อัปเดตส่วนแรกกันดีกว่านะครับก็คือนี่เลยยานพาหนะแบบใหม่อันแรกฮะเฮลิคอปเตอร์โอ้โหก่อนหน้านี้แทบไม่มีเลยนะครับนอกจากประตูบินได้เนี่ยที่สามารถบินได้มารอบนี้เฮลิคอปเตอร์เลยฮะตามที่ผมได้อ่านเนี่ยก็ประมาณว่าเป็นยานพาหนะที่เอาไว้ใช้ในการหลบหนีได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือดีอ่ะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะจากการที่ผมใช้ประตูบินได้มาคือมันใช้หลบหนีได้ดีมากๆแต่ถ้าเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์แบบนี้มันจะใช้ได้เร็วกว่าไหมดีกว่าไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่มันก็น่าจะใช้งานได้ง่ายกว่าประตูแน่นอนอันที่สองครับอันนี้ New Phantom Behind คืออะไรเป็นยานพาหนะแบบใหม่นะครับตามที่เขาเขียนไว้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ลึกลับนะครับเข้ากับช่วงกลางคืนเหมาะสำหรับการเล่นแบบรอบเลนนั่นเองอ่าซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเข้าไปในล็อบบี้ก็น่าจะเห็นมั้งผมคิดว่านะคันต่อมานี้ New Epic Laser Warhorse ในคำอธิบายเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นรถแข่งเนาะทำความเร็วได้สูงมากๆก็เหมาะกับการดื่มด่ำกับบรรยากาศกับรถเร็วๆนั่นแหละสำหรับคนที่ชอบเนาะเพราะว่ามันทำ speed ได้สูงมากๆนั่นเองอาจจะเป็นรถที่เร็วที่สุดแล้วก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เคยใช้รถเร็วๆเลยเนาะอันต่อไปนะครับดูจากรูปแล้วเป็นรถเกี่ยวกับการทำไร่ทำสวนแน่นอนก็คือรถเกวียนนั่นเองในคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรถที่แข็งแกร่งมากๆนะครับไปได้ทุกพื้นที่เหมาะสำหรับการส่งสินค้าครับก็คือการขนของอะไรที่มันเยอะๆคันนี้น่าจะตอบโจทย์อันต่อมานะครับ Royal Rover ว้ารถเลยเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเป็นรถหรูเนาะมีความหรูหรามีสไตล์ก็ประมาณรถปกตินั่นแหละแต่ว่าแค่หรูขึ้นอันต่อมานี้ก็เป็นรถสปอร์ตนะครับทำความเร็วได้สูงมีความคล่องตัวอะไรพวกนี้ก็เป็นรถสปอร์ตนั่นแหละไม่มีอะไรมากอันต่อมานี้เป็นรูปแมงป่องฮะ Stinger What รถเลยเนี่ยตามที่เขาบอกเดี๋ยวเป็นยานพาหนะแบบคลาสสิกนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับก็มีเพิ่มมาเจ็ดคันด้วยกันไม่สิหกคันกับอีกหนึ่งลำเพราะมีเครื่องบินด้วยเนาะมาที่อย่างต่อไปกันดีกว่านะครับก็คือ new item หรือไอเทมใหม่นั่นเองเดี๋ยวจะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นแบบพวก Golden เนาะอย่างเช่น Golden Minigun Golden อาร์ พี จี Golden Deagle อะไรพวกเนี้ยก็คล้ายๆปืน เอ เค สีทองนั่นแหละที่อยู่ในเกม ก็จับเจ้าพวกที่ผมได้พูดถึงไปเนี่ยจับมาย้อมทอง ก็จะได้ความทรงพลังที่มากขึ้นนั่นเองนะผมก็ไม่เคยใช้เนาะก็เป็นปืนที่ย้อมทองเนาะไม่มีอะไรมากมาย มาดูอันนี้กันดีกว่านะครับ flare gun flare gun นี้เนี่ยจะไว้ใช้ในการขอความช่วยเหลือได้นะครับซึ่งขอความช่วยเหลือในที่นี้ผมคิดว่าน่าจะต้องเล่นกับเพื่อนนะก็คือเล่นมากกว่าหนึ่งคนอ่ะเพื่อไว้ใช้ยิงพลุ flare gun ได้ว่าเออเราต้องการความช่วยเหลือนะหรือไม่ก็ไว้ mark location ก็ได้หรือในกรณีฉุกเฉินจริงๆเนี่ยปืนนี้ก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้นั่นเองอันต่อมานี้เป็น Platinum เอ เค ก่อนหน้านี้ก็มี เอ เค แบบปกติใช่ไหม เอ เค สีทองรอบนี้เป็น Platinum ไปเลยก็ไม่ต่างอะไรกันมากครับก็เป็นแบบเคลือบแพลตินัมเข้าไปกระสุนจะเยอะขึ้นไหมหรือว่ามันจะแรงขึ้นไหมเนี่ยก็ต้องไปดูกันเนาะหัวข้อต่อไปนะครับอาคารใหม่นั่นเองถ้าดูในวงเล็บนี้เขาเขียนว่ามีอาคารเพิ่มเข้ามาถึง สามสิบสาม แบบด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็น New Branch ก็คือโรงนาเนาะบ้านใหม่นู่นนี่นั่นอะไรก็เพียบเลยครับก็ไม่เจาะลึกอะไรมากมายแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบบ้านบ้านทั่วไปที่เห็นตามข้างทางอะไรพวกนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือต้นไม้แอปเปิลครับสามารถหยิบแอปเปิลมาได้ก็แสดงว่าเราน่าจะกินได้ด้วยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มหลอดอาหารเนาะมาดูหัวข้อนี้กันดีกว่านะครับแลนด์มาร์คใหม่อันนี้นั่นแหละน่าสนใจอันแรกคืออุโมงค์ใหม่นะฮะก่อนหน้านี้ในเกมปกติก็มีอุโมงค์แล้วใช่ไหมที่เป็นแบบประมาณหมู่บ้านอุโมงค์อ่ะที่มันจะมีอุโมงค์ใหญ่ๆแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆไม่เชิงว่าหมู่บ้านอ่ะคล้ายๆที่หลบภัยแต่มีมาก่อนแล้วนะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ไม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ หนึ่งหมื่น ประมาณนี้แต่นี้เป็นแลนด์มาร์คอุโมงค์ใหม่จะไม่เหมือนอุโมงค์แบบเก่านะครับเพราะว่าอุโมงค์แบบเก่านี้จะอยู่ข้างบนนะก็อยู่บนพื้นดินอะไรทั่วๆไปนี่แหละแต่อันนี้อยู่ใต้ดินครับตามที่เขาเขียนเนี่ยก็จะมีความยากลำบากในการเดินทางนิดหนึ่งนิดหนึ่งในที่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านิดนึงขนาดไหนแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันแลนด์มาร์คใหม่อันต่อไปนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เป็นแม่น้ำ What ก็จะเป็นพื้นที่ไอ้นี่เลยครับประมาณแม่น้ำขนาดกว้างเลยแหละคิดว่านะอันต่อมาคือป่าฮะเป็นแบบป่าเลยรอบนี้ตามที่เขาเขียนในคำอธิบายเนี่ยก็จะมีในเรื่องของทรัพยากรนะครับก็น่าจะมีแบบพวกของกินอะไรพวกนี้แหละไม่ก็อาจจะมีอาวุธขายยาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เป็นสถานที่ในการสำรวจแบบใหม่ด้วยนะซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยทั้งสามแลนด์มาร์คใหม่อันนี้น่าจะมาต่อเติมจากที่ราบเลยอ่ะเรื่องแลนด์มาร์คจบแล้วเราไปดูที่อีเวนต์ใหม่กันฮะอันแรกนะครับ Acid ฝนกรดก่อนหน้านี้เป็นแบบพายุฝนฟ้าคะนองเนาะมีฟ้าผ่าอันนี้ฝนกรดมาเลยฮะตามที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับผู้เล่นได้เอาง่ายๆก็เวลาเกิดอีเวนต์นี้ให้อยู่ในรถหรือไม่ก็ไปอยู่ในบ้านสักหลังหนึ่งก็ได้นะครับเพราะมันเป็นฝนกรดเนาะเหตุการณ์ที่สองอันนี้ เครื่องบินตกฮะ What ถ้าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันคล้ายๆกันก็น่าจะเป็นไอ้นี่อุกกาบาตหรือถ้าเป็นยานพาหนะด้วยกันก็เป็นในเรื่องของรถวิ่งผ่านเนาะแต่อันนี้เครื่องบินตกเลยนะครับแล้วก็ข้อความนี้นะครับ Hidden Secret มันมีความลับฮะน่าสนใจ เหตุการณ์ต่อมานะครับ มอเตอร์แก๊งแข่งมอเตอร์ไซค์ตามคำอธิบายที่เขาเขียนไว้เนี่ยเรามีโอกาสที่เจอเหล่าแก๊งมอเตอร์ไซค์พวกนี้ครับซึ่งเขาเป็นได้ทั้งภัยคุกคามแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับเราก็ได้นะครับในเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่ามอเตอร์แก๊งเนี่ยจะเป็นแบบเจอปุ๊บนี่ต้องสู้กันเลยหรือเปล่าหรือว่าเขาเขาอาจจะมาดีแบบเริ่มต้นเลยก็ได้หรือเปล่านะหรือไม่ก็อาจจะมาร้ายเลยก็ได้ก็เป็นไปได้งงไหมไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามีมอเตอร์แก๊งมาแล้วกันเหตุการณ์ต่อมานะครับก็คือ Tree Fall ก็ประมาณต้นไม้ล้มตามที่เขาเขียนไว้นะครับให้ระวังต้นไม้ในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอะไรพวกนี้ที่มีลมแรงๆเพราะว่าต้นไม้พวกนี้อาจจะล้มทับมาก็ได้อันต่อมาคือลูกเห็บครับก็อย่างที่รู้กันเนาะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นก้อนๆครับตกมาจากอากาศแล้วก็ลงมาสู่พื้นและแน่นอนฮะในเมื่อมันเป็นก้อนๆเนี่ยมันก็ต้องสร้าง damage ได้เช่นเดียวกันและไม่ได้สร้าง damage ให้กับผู้เล่นอย่างเดียวนะยานพาหนะก็เช่นเดียวกันโอ้โห ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทำยังไงให้รอดล่ะเนี่ยค่อยว่ากันอันต่อมาคือ progression features ก็ประมาณแบบอธิบายยังไงดีก็ประมาณแบบสิ่งที่ทำให้ดึงดูดเราเล่นเกมประมาณนั้นปะไม่แน่ใจก็อย่างเช่น Season Pass skin ใหม่ ไอเทมใหม่ที่ต้องปลดล็อกนะอาจจะต้องทำภารกิจอะไรนู่นนี่นั่นกันไปเนาะ Daily Quest New Currency สกุลเงินใหม่ประมาณนี้หัวข้อต่อไปคือ New Mutants Mutants แบบใหม่ครับ Mutant ตัวแรกคือ Hazmat Mutant What ก็ประมาณแบบ Mutant กลายพันธุ์นะอันนี้ที่ไม่ใช่แบบ Mutant ที่เราเห็นทั่วๆไปอันนี้น่าจะเป็นในรูปแบบของการปนเปื้อนสารเคมีอะไรพวกนี้จนกลายพันธุ์ฮะซึ่งมีความโหดมากกว่า Mutant ทั่วๆไปแน่นอนอันต่อมาคือ Buff Mutant เป็น Mutant ที่มีความแข็งแกร่งฮะแล้วก็หุ้มเกราะซะด้วยโอ้โห Sprinter Mutant ฮะเป็น Mutant ที่รวดเร็วนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวอันต่อมาคือ New แล้วก็เครื่องหมายคำถามสามตัวเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ลึกลับนะครับไม่เปิดเผยซะด้วยแสดงว่าต้องไปเจอในเกมหัวข้อต่อมาคือ Lobby System New Map Selector คือเราสามารถเลือกแผนที่ได้ฮะน่าสนใจน่าสนใจอันต่อมาก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วฮะก็จะเป็นการเพิ่มประสบการณ์นู่นแก้บั๊กนี่บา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 ก็ลองมาดูกันแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเรื่องแก้บั๊กก็ขอทำให้เกมมันดูสมบูรณ์มากที่สุดแล้วกันไม่เอาแบบบั๊กจุกจิกอะไรแบบนี้ไม่ไม่เอาดีกว่าอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ด้วยกันเยอะมากๆฮะการอัปเดตนี้น่าจะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า